ครับวันนี้ลงมายามตู้มชิ่งครับ ตู้มกบครับนี่ หลังจากเกี่ยวข้าวเรียบร้อยครับ ข้าวขึ้นเล้าเรียบร้อยครับนี่ มาทดลองใส่ตู้มกบเบิ่งครับนี่ ใส่เหยื่อปลาเข็งน้อยนะครับ ปลาเข็งสดครับนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ ครับ ตื่นเช้ามาลงมายามครับ หลังแรกครับนี่ บ่มีหยังเข้าเลยครับนี่ แต่บักหอยครับ หอยจูบ หน้าเปิดครับหลังนี่ บ่ได้หยังครับ หลังต่อมาครับนี่ นี่ครับ ดิ้นครับนี่ เอาสองตัวครับ หลังนี่ครับนี่ กบหน้าแล้งครับนี่ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วครับนี่ เอาขึ้นเล้าเรียบร้อย ลองมาเบิ่งครับนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ ใส่ตุ้มบ่หลายหลังครับ สี่ห้าหลังครับนี่ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ หลังนี้ครับนี่ หากินตามภาษาบ้านๆ ครับ คนอีสานครับนี่ น้ำขอด น้ำหนองขอดแล้วครับนี่ ใกล้สิบกเบิดแล้วครับนี่ เอาตัวหนึ่งครับนี่ เหยื่อก็ยังๆ ครับนี่ ทั้งปลาดุกน้อยก็มีครับ เอามาเฮ็ดเหยื่อครับนี่ นี่แหละครับ ยามสี่ห้าหลังครับนี่ หกเจ็ดตัวครับ เช้านี้ครับนี่ บ่ได้แล้วง่ายอยู่ครับนี่ กบนาครับนี่